นักเรียนดูโจทย์ข้อที่7นะครับเรียนโจทย์ข้อที่7เอาละข้อนี้นักเรียนนะครับซับซ้อนขึ้นนิดนึง นักเรียนดูครับนี่จะมีตัวยุ่งๆเรียนตัวนี้เห็นไหม นี่ตัวนี้4ยกกำลัง 3n ลบ1เห็นไหมครับกำลังมันยุ่งหน่อยเพราะฉะนั้นนักเรียน คิดในเศษกระดาษนี่มันคืออะไรนะครับนักเรียนดูนะ ไอ้4เนี่ย4ยกกำลัง 3n ลบ1เนี่ย4มันคือ2กำลัง2ใช่ไหมเรียน ยกกำลัง 3n ลบ1อย่างนี้4ตัวนี้นะเรียน4ตัวนี้ มันคือ2กำลัง2ตัวนี้ จากนั้นเสร็จนักเรียนก็จัดการนะครับเอาเลขชี้กำลังมาคูณกันไปเลย มันก็คืออะไรครับ นักเรียนเอา2เนี่ย ไปคูณอยู่กับ ตัวนี้ทั้งหมด มันก็เลยได้ไปอะไรครับเรียนได้2ยกกำลัง6 n ลบด้วย2เรียนระวังคูณผิดนะครับมาเรียนไม่ใช่คูณเฉพาะตัวหน้าตัวเดียวนะ เรียนต้องเอา2คูณ3เป็น6 2คูณลบ1ก็เลยได้แหละ ลบ2เป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นนักเรียน ไอตัวบนเนี่ย4กำลัง 3n ลบ1เขียนใหม่ได้เป็นตัวนี้นะครับมาเรียน2กำลัง 6n ลบ2นะครับ แล้วมาดูตัวนี้นักเรียนตัวเนี้ย ตัวนี้ มาดูตัวนี้บ้าง ตัวสีเขียวเนี่ยตัวนี้ นะครับสีเขียวไม่ค่อยชัดนะเรียนนะ เดี๋ยวก็เขียวครูชัดๆหน่อย ตัวเนี้ย ปึ๊บตัวเนี้ย ครูแทนด้วย2 n คูณ2เลยได้ 2n ไอตัวนี้ สีชมพูเนี่ยนะครับ ตอนนี้ครูแทนด้วยตัวนี้ นี่ พอก็จะแทนด้วยอะไรตัวนี้ครูจะแทนด้วย2ยกกำลัง 6n ลบ2อย่างนี้นะครับแล้วมาดูตัวล่าง ตัวนี้ในเรียนฐานเป็นเลขจำนวนเฉพาะแล้วไม่ต้องไปยุ่งกับเขา นะครับไอตัวเนี้ย คราวนี้ตัวที่ต้องยุ่งมีตัวนี้ในเรียนเห็นไหมครับตัวสี อะไรดีสีอะไรดีสีน้ำตาลก็แล้วกันตัวนี้เรียนดูตัวนี้ นะครับเพราะนั้นคิดในเศษกระดาษดูนะครับเป็นอะไร8นักเรียนนะครับ8 8เนี่ย8กำลัง n และยกกำลัง2แบบเนี้ย มันก็คือ8ยกกำลัง 2n ใช่ไหม เพราะ n คูณ2ได้ 2n แต่8มันคือ2คูณกัน3ครั้งใช่ป่ะนักเรียน8มันคือ2คูณ2คูณ2อย่างเงี้ย แล้วยกกำลัง 2n 8มันคือ2ยกกำลัง3ใช่ไหมในวงเล็บอย่างนี้ กำลัง 2n เพราะฉะนั้นนั่นคือ2เรียนเอา3คูณมานี้3 2เป็นอะไร6 6n เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ ไอตัวเนี้ย ครูจะแทนด้วยตัวนี้ มันจะดูง่ายขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นจัดการครับ ตัวนี้ถูกแทนด้วย2ยกกำลัง 6n นะครับ2ยกกำลัง 6n เป็นยังไงก็คิดมาให้ดูแล้วใช่ไหมครับเนี่ย เห็นไหม นะครับปึ๊บได้กับ2ยกกำลัง 6n คราวนี้เรียนก็จะได้รูปที่มันง่ายขึ้นนะเรียนคราวนี้ทำได้อย่างง่ายดายเลยนักเรียนนะครับเอาดูนะครับครูจะทำให้ดู เอาละ นะครับ ตรงนี้ก็เป็น ด้านบนก็เป็น2ยกกำลัง เท่าไหร่ครับ 6n ลบ2คูณด้วย2ยกกำลัง 2n นะครับ ด้านล่าง2ยกกำลัง 2n ลบ1คูณด้วย2ยกกำลัง 6n นะครับ นี่เวลาเรียนทำนะครับนักเรียนใส่เท่ากับอย่างนี้นะครับเท่ากับนักเรียนลอกข้างนี้มาไว้ข้างนี้ พอดีตัวหนังสือครูใหญ่หน่อยไม่สามารถเขียนด้านนี้ได้หมดนะครับครูก็เลยเลื่อนมาเขียนด้านนี้นะครับ มาเรียนอย่างเงี้ยครูยกมาไว้ตรงนี้ อย่างเงี้ย เวลาเขียนเนี่ยก็ยกมาไว้ข้างๆนี้ครับให้สวยงาม เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเท่ากับ นักเรียนเวลาคูณกันนักเรียนเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันเห็นไหมนักเรียนเห็นว่าฐานเนี่ยนักเรียนเอาดูเฉพาะตัวเศษก่อน นี่ก็ฐานเป็น2เลขฐานเป็น2เลขชี้กำลังดูเลขชี้กำลังนี้เป็นอะไรครับเนี่ย 6n ลบ2นี่เป็นอะไร 2n นักเรียนก็จัดการเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันในตัวบนในสีเหลืองมาบวกกัน นะครับมันก็เลยได้เป็นอะไรครับตรงนี้2ยกกำลัง 6n ลบด้วย2บวกด้วย 2n เห็นไหมครับนี่คือตัวเศษมาดูตัวส่วนมั่งส่วนคือนักเรียนตัวส่วนนี่ก็เห็นไหมครับว่าเอาอีกแล้ว ตัวส่วนเนี่ยไอ้นี่มีฐานเป็นเลข2ไอ้นี่ก็ฐานเป็นเลข2มันคูณกันอยู่ก็เลขชี้กำลังมาบวกกันนะครับก็2 2n ลบ1บวกกับ 6n นะครับ จัดการเลยนักเรียนชืบ เท่ากับ นักเรียนก็ลองบวกกันนะครับ 6n บวกกับ 2n ก็เป็นเท่าไหร่นักเรียน ก็เป็น 8n 2 ยกกำลัง 8n ลบด้วย 2 ด้านล่าง 2 นักเรียนดู 2n บวกด้วย 6n ก็กลายเป็น 8n เหมือนกัน ลบ 1 เห็นไหมครับปึ๊บเอาละ คราวนี้เรียนดูสิครับทำยังไงต่อ บางคนมาถึงขนาดนี้ทำต่อไม่ได้เรียนน่าเสียดายมากเลย เอานักเรียนดูไม่ต้องตกใจ นะครับเอาดูนะทำยังไงเนี่ยเอาสิ นะครับ ดูนะ นักเรียน ด้านบนเนี่ย มันคือ2กำลัง 8n คูณอยู่กับ2ยกกำลัง ลบ2ใช่ไหม นะครับนักเรียนดูเห็นไหม ด้านบนเนี่ย2กำลัง 8n คูณอยู่2ลบ2นะครับเวลาคูณกับเลขที่กำลังมารวมกันมันก็กลายเป็น 8n ลบ2ด้านล่างก็คือ2กำลัง 8n คูณอยู่กับ2กำลังอะไรครับลบ1เหมือนกันเห็นไหมครับ นี่ จึ๊บ เห็นไหมครับนักเรียนไหมครับว่ามีอะไรเหมือนกัน นี่ไอตัวหน้านี่เหมือนกัน2กำลัง8ตัดได้เลยตัดได้เลย เพราะฉะนั้น มันก็เหลือเป็นอะไรนักเรียน มันก็เหลือเป็นอย่างนี้ ด้านบนก็2กำลังลบ2ด้านล่างกำลัง2กำลังลบ1เวลาหารกำลังมาลบกันลบด้วยลบ1นะครับมันก็เลยได้อะไรนักเรียน ตรงเนี้ย2ลบ2บวกด้วย1มันก็เลยได้กับ2กำลัง ลบ1หรือเท่ากับ เศษ1ส่วน2นี่คือคำตอบ นะครับนี่เป็นคำตอบ เรียนข้อนี้นักเรียนทบทวนดูให้ดีนะครับครูเชื่อว่านักเรียนหลายคนตามไม่ทันเลยแล้วกันนะข้อนี้ นะครับมาเรียนดูว่าครูคิดยังไงนะไล่มาตั้งแต่แรกเลยนักเรียนดู นะครับไล่มาตั้งแต่แรกเลยนะครับ ทบทวนดูวิดีโอซ้ำอีกนิดนึงนักเรียนสำหรับนักเรียนบางคนที่ตามไม่ทันนะครับข้อนี้จะซับซ้อนขึ้นนะครับ นักเรียนไล่ดูตั้งแต่แรกว่าครูคิดอย่างไรนะครับ โอเคนักเรียนนะดูวิดีโอซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนักเรียนได้เข้าใจยิ่งขึ้น นะครับดูซ้ำๆบ่อยๆนะครับ ตั้งแต่ตอนที่ครูทำตอนแรกเลยนะครับเอาละ นักเรียนในข้อ7นะครับครูขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับจะได้ขึ้นข้อที่8ต่อไปนักเรียนอย่าลืมนะถ้าตามไม่ทันกลับไปดูอีกนิดนึงไม่ยากครับนักเรียนฝึกนะครับโอเคครับนักเรียนเดี๋ยวดูข้อที่8ครับ